สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำข้อยค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ข้อยได้ตำถั่วจ้ะ ตำถั่ว ตำถั่ว ข้อยซื้อไอ้ไก่ห้าดาวมากิน อันนี้ปลาจ่อมข้อยมันเหลือนะ ข้อยเลยเสียดาย แซ่บๆ ปลาจ่อม เอิ้นปลาจ่อมอยู่บ่ เอิ้นเผลอ เอิ้นปลาจ่อม เอิ้นเผลอ มื้อนี้ข้อยเลยเสิร์ฟไอ้คอลลาเจนข้อยนะคะ เติมคอลลาเจนไปนิดหน่อยค่ะ ความสวยความงามนะคะ เสิร์ฟคอลลาเจนไปนะคะ เสิร์ฟก็ตำถั่วค่ะ กินได้ ไม่อันตรายอะไรนะคะ ผสมเพลอก็ได้นะคะ นี่คอลลาเจนแบบผงนะคะ มาค่ะ มากินข้าวนำข้อยค่ะ โอ้ย ข้าวจี่เพิ่นเหลือ ใส่คอลลาเจน มาค่ะ มากินข้าวนำข้อยจ้า มาตำถั่ว ตำถั่วแบบภูไท กินไม่สุภาพขออภัยนะคะ บ้านข้อยเอิ้นผักเน่าจ้ะ คนไทยเขาเอิ้นชะอมเปล่า แซ่บๆ กินไม่สุภาพขออภัยนะคะ ซื้อไก่ห้าดาวมากิน ตำถั่วก็ไม่ได้ตำหลายจ้ะ ขอกำลังใจนะคะเด้อ ฝากติดตามให้หน่อยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจเอาข้อยเด้อ ตำถั่วกับไอ้ผักเน่าเฮาเดี๋ยว ตำถั่ว แซ่บๆ ค่ะ ใส่คอลลาเจน กินง่ายค่ะ ไม่คาวไม่เผลอ ไม่อันตรายค่ะ อยู่ที่ทำงานขายเองกินเองค่ะ เป็นแคปซูลก็ได้ค่ะ แต่ค่อยไม่อัด ค่อยกินแบบนี้เลย ปลาจ่อมค่อย ไอ้ตุ่นเนี่ย แซ่บๆ ค่ะ ปลาจ่อม ฝากติดตามข้อยนะคะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คนไหนเข้ามาดูฝากกดติดตามด้วยค่ะ ถึงไม่กดไลค์กดแชร์ก็ไม่เป็นไรค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ แซ่บๆ ตำถั่วก็แซ่บค่ะ แปลกนะคนอีสานนะ เสิร์ฟไอ้มะเขือเทศแต่ไม่กินมะเขือเทศจ้ะ ข้อยก็ไม่กิน ข้อยเสิร์ฟซื่อ แซ่บ หมดแล้ว คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย